โทษบ่นอ้างแต่ถ้ามีสี่อย่างนี้ครบอ่ะเราอ่ะส่วนหนึ่งของปัญหาการเมืองเศรษฐกิจโควิดอ่ะนะมันยังไม่ใช่ที่สุดของวิกฤตหรอกวิกฤตของประเทศเราตอนนี้อ่ะผู้นำกูไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลกูหมายถึงภาวะภาวะผู้นำมันคือสิ่งที่ควรจะมีอยู่ในทุกๆคนอ่ะจริงปะล่ะสังคมทุกวันนี้มองไปทางไหนก็มีแต่คนเรียกหาความรับผิดชอบจากคนอื่นทุกเรื่องโดยที่ไม่มองเลยว่าก่อนที่มึงจะไปเรียกหาความรับผิดชอบจากคนอื่นอ่ะตัวมึงเองในส่วนที่มึงต้องรับผิดชอบตัวเองอ่ะมึงทำได้เต็มที่หรือยังถ้าวันมัวแต่เรียกหาว่าคนนั้นต้องรับผิดชอบเรื่องนี้คนนี้ต้องรับผิดชอบเรื่องนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมไม่มีใครรับผิดชอบมึงไม่ใช่ผู้นำครับมึงเป็นผู้ตามมึงเป็นได้แค่เหยื่อของสิ่งแวดล้อมถ้าเป็นในห่วงโซ่อาหารมึงก็อยู่ล่างสุดเกิดสถานการณ์หาอะไรขึ้นก็โดนแดกอย่างเดียวสิ่งเดียวที่ชีวิตมึงพึ่งพาได้คือความหวังสลากกินแบ่งเนี่ยเขาออกแบบมาก็เพื่อเซิร์ฟคนอย่างพวกมึงนี่แหละคนที่แม่งเพลิดเพลินอยู่กับการมีความหวังอาหารของพวกเหยื่อคือความหวังไงโลกมันจะสร้างสมดุลอยู่เสมออะไรที่มันต้องเปลี่ยนนะแล้วมึงไม่เปลี่ยนมึงยื้อไว้เนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวโลกแม่งจัดให้ระบบการศึกษาเงี้ยเราก็รู้ว่ามันห่วยความรู้มันไม่ได้ห่วยนะแต่ตัวระบบมันทำให้ความรู้ที่ถูกส่งมอบออกไปแม่งห่วยประเด็นคือแม่งเปลี่ยนไหมอะร้อยปีที่แล้วเป็นยังไงทุกวันนี้แม่งยังเป็นแบบเดิมอยู่เลยความรู้ทุกวันนี้มึงจะเรียนอะไรฮะเรียนแบบฮาร์วาร์ดมึงก็เรียนได้ในเน็ตแล้วถ้ามึงจะเป็นจะต้องเจอหน้ากันมึงก็เจอในซูมก็ได้ครับงานหลายๆอย่างแม่งก็ทำจากบ้านได้ประชุมกันมึงก็ประชุมจากบ้านได้จะต้องมารถติดบนถนน สามสี่ ชั่วโมงเพื่อมาประชุมเพื่อมาทำงานทำหาอะไรอะโลกเปิดโอกาสให้มึงใช้เทคโนโลยีให้มึงสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาองค์กรดักดานแม่งเสือกไม่ใช้ยื้อความโบราณมาด้วยกรอบความคิดแบบเดิมแล้วเป็นไงฮะตุ้มเดียวเปลี่ยนเลยนะภายในสองอาทิตย์รู้เรื่องจากที่มึงต้องมารวมตัวกันเพื่อเรียนเพื่อทำงานเพื่อประชุมมึงไม่ต้องแล้วอยู่บ้านทำได้ productivity แม่งเท่าเดิมนะเผลอๆดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะเพราะมึงได้ใช้เวลาทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เดินทางผู้นำที่เคยคิดว่าตัวเองเก่งแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะเป็นฮีโร่อาจจะเคย over acting เกินไปหรือเปล่านะรับปากอะไรไว้ทำไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้โควิดมาตุ้มผู้นำพวกนั้นเป็นไงชัดเจนมึงต้องคิดแล้วนะมึงต้องรู้จักตัวเองแล้วว่ามึงอะฮีโร่จริงๆหรือว่าสนงรจตกมผู้คนเองก็ได้รู้จักผู้นำได้รู้จักกึ๋นของผู้นำอย่างแท้จริงมากขึ้นเราจะเห็นว่าเนื้อแท้ของแต่ละคนเป็นยังไงก็ตอนที่มีวิกฤตนี่แหละไม่ต้องไปคาดหวังหรอกอย่าคาดหวังเลยเอาพลังงานไปเก็งหวยดีกว่าสนุกกว่าถ้าจะคาดหวังนะเอาเรื่องเดียวนะคาดหวังว่าตัวเราเองเนี่ยจะเป็นผู้นำได้มากแค่ไหนในภาวะวิกฤตแบบนี้รัฐบาลเขาก็ไม่ไหวแล้วนะด่าไปเขาก็ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะมันสุดแล้วผู้นำสร้างอะไร ไม่ใช่นะผู้นำไม่ได้สร้างผู้ตามผู้นำมึงต้องสร้างผู้นำทุกวันนี้เขาสร้างไหมล่ะเห็นไหมอะแต่ละตัวพอมีวิกฤตเป็นไงกัดกันยังกับหมานะขโมยซีนกันแย่งกันชิงดีชิงเด่นอะไหนผู้นำไหนสร้างนะสร้างอะไรบ้างสร้างแต่เรื่องเหี้ยๆให้คนด่าจนตอนนี้เขาสามัคคีกันด่าทั้งประเทศแล้วแล้วมันดีขึ้นไหมนะแล้วมึงจะด่าเขาอีกทำไมตอนนี้มันฝุ่นตลบกันหมดมันเมาหมัดกันหมดอะไอคนทำงานจริงๆก็คงจะมีอะเขาก็ทำเต็มที่ของเขาแต่ไอคนไม่ทำหาอะไรเราก็เห็นเห็นกันอยู่อะเลิกด่ารัฐบาลเนี่ยเสียเวลาเอาเวลามารับผิดชอบตัวเองพวกเราส่วนใหญ่ขาดสิ่งนี้นะแล้วมันก็กลายเป็นนิสัยของคนไทยบางส่วนผีน้อยเห็นไหมฮะออกมาให้สัมภาษณ์อ่ะฉันไม่ได้ทำผิดกฎหมายไทยพวกคุณเดือดร้อนอะไรเดือดร้อนเดี๋ยวเหี้ยมึงหลบหนีเข้าเมืองเขามึงเอาภาพลักษณ์คนไทยทั้งชาติไปกับมึงด้วยเขามองคนไทยเป็นคนไม่เคารพกฎหมายแบบมึงหมดคนจะไปเที่ยวไปติดต่อธุรกิจเดือดร้อนหมดเพราะแม่งมีคนไทยบางส่วนไปทำเหี้ยไว้โดนดูถูกกันทั้งชาติมึงเสี่ยงโควิดกลับมาไม่มีใครว่ามึงหรอกแต่ความไร้จิตสำนึกความไร้ความรับผิดชอบของมึงก็พามึงไปแดกหมูกระทะไงครับผ่านไปที่ไหนแม่งชิบหายที่นั่นมึงไปรับผิดชอบค่าทำความสะอาดค่าพ่นยาให้เขาไหมเนี่ยเพราะนิสัยสันดานมึงมา under standard ไงไม่รับผิดชอบตัวเองแม่งยังไม่พอมึงไม่รับผิดชอบต่อสังคมอีกยังเสือกมีหน้าออกบ่อยว่าผิดตรงไหนเดือดร้อนใครอย่างน้อยกูคนนึงเดือดร้อนมึงใช้คำว่าคนไทยร่วมกับกูครับอ่ ภาวะผู้นำไม่ใช่เรื่องเฉพาะของคนที่เป็นเฮดนะมันเป็นเรื่องของทุกคนโอเคแหละผู้บริหารบ้านเมืองมันต้องบริหารความคาดหวังแต่ตอนนี้ตัวเขาเองเขาก็ยังแทบจะเอาตัวเองไม่รอดเวลานี้ภัยมันมามันเป็นสาธารณภัยมันเป็นภัยส่วนร่วมนะเราทุกคนก็ต้องช่วยกันถ้ามึงโยนทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลอย่างเดียวนะมึงตายแน่ชาวบ้านบางระจันเนี่ยพึ่งรัฐไหมพึ่งส่วนกลางไหมไม่พึ่งเพราะมันพึ่งไม่ได้ข้าราชการในกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นแม่งไม่ต่างจากตอนนี้เลยรู้แหละว่าภัยมาเออเออเดี๋ยวก็น้ำท่วมเดี๋ยวก็พัดข้าศึกไปพัดข้องมันพัดไหมข้าศึกแม่งอยู่ใกล้ๆอ่ะเดินสองวันถึงอ่ะแม่งยังไม่แยแสเลยชาวบ้านรบชนะตั้งเจ็ดครั้งอ่ะแม่งยังไม่เห็นความสำคัญเลยไม่สนับสนุนไม่ support หาเลยเลยมันต่างอะไรไหมกับตอนนี้รับผิดชอบตัวเองครับวิกฤตมันอยู่กับเราชั่วคราวแต่วินัยแล้วก็นิสัยแห่งความรับผิดชอบนะถ้าเรามีมันจะอยู่กับเราถาวรไม่ว่าการเมืองเศรษฐกิจโควิด พี เอ็ม สองจุดห้า จะอยู่กับเรานานแค่ไหนนะเราไม่มีทางอับจนอย่าบอกว่าทำเต็มที่แล้วถ้าเรายังมีลมหายใจอย่ากลัวเหนื่อยผมมีรุ่นพี่คนนึงเคยสอนไว้เหนื่อยดีแสดงว่าเรากำลังเคลื่อนที่นะแต่เรากำลังออกแรงไม่ได้อยู่นิ่งๆและอย่างน้อยความเหนื่อยเนี่ยทำให้รู้ว่าเราเป็นนักสู้แค่ไหนตราบใดที่มีลมหายใจตราบนั้นคือโอกาสในการสู้ เป็นกำลังใจให้นะ ช่วงนี้หนักครับแต่ผมเชื่อว่าวิกฤตการณ์ครั้งนี้จะจบลงได้ในเร็ววันยังไงก็แล้วแต่รับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคมนะครับจากใจผู้กองเบนซ์ครับ